มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก season สอง ตอนที่สอง ประเทศไทยกับการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์
ทำไมอยู่ดีๆ ไฟดับล่ะพ่อ
นี่ไง มีประกาศไฟดับในซอยบ้านเรา
ใช่ใช่แม่ลืมไปเลย เมื่อสองสามวันก่อน มีรถติดเครื่องขยายเสียงของการไฟฟ้ามาประกาศบอก อ้าว แบบนี้ทีวีก็ดูไม่ได้สิคะ แล้วแองจี้จะทำยังไงดีคะ ร้อนก็ร้อน ขี้บ่นจังนะเรา แบบนี้ถ้าต้องไปอยู่บนดอยจะทำยังไงหืม บนดอยไม่มีไฟฟ้าใช้หรอคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นดอยที่อยู่ห่างไกลมากๆ ไฟฟ้าก็เข้าไม่ถึงครับ ยังไงหรอคะ คือว่าคนบนดอยก็พยายามหาวิธีผลิตไฟฟ้า โดยใช้ความแรงของน้ำตกมาปั่นไฟใช้งานครับ ต่อมามีการนำเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์มาผลิตไฟฟ้า โดยเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่เป็นหลัก ส่วนถ้าเป็นพื้นราบจะเริ่มหันมาผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ในรูปแบบของโซลาร์ฟาร์มและโซลาร์รูฟท็อปซึ่งไฟฟ้าที่ผลิตได้จะเชื่อมเข้ากับระบบสายส่งของการไฟฟ้า แล้วส่งต่อให้ครัวเรือนใช้ถัดมารัฐมีนโยบายให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตไฟฟ้าเพื่อให้เกิดการแข่งขันด้านการผลิตจนเริ่มมีผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายเล็กและผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากเข้ามามีบทบาทมากขึ้นครับ
แล้วปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันรัฐให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ครัวเรือนทั่วไปหันมาผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ใช้เองมากขึ้นครับและอย่างที่รู้กันกิจการไฟฟ้าทุกรูปแบบจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เพื่อให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและสร้างความมั่นคงในระบบพลังงานแองจี้เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะยินดีครับผม